สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Heyday นะคะ วันนี้เราพามาที่โอเอซิสกลางเมืองเชียงใหม่ที่ Fern Forest Cafe นะคะ
เราเห็นเลมอนมีกุหลาบนิดนึง นุ่มมากละมุนลิ้นมากแล้วคือหอมงามาก งาเขาใส่มาจัดเต็มมากทุกคนซอสคาราเมลลาเต้หอมจริง
คาเฟ่นี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่แนวป่าใบเฟิร์นเนาะเดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงกันบ้าง
โอเอซิสกลางเมืองเชียงใหม่ป่าใบเฟิร์นที่ Fern Forest Cafe สไตล์คาเฟ่ที่นี่นะคะจะเน้น outdoor ถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยที่ยังท่องเที่ยวได้ฝรั่งจะนั่งด้านนอกกันเยอะมาก เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เลย คือช่วงนี้นะคะเขาก็จะให้ออกมาทานอาหารนอกบ้านกันได้แล้วบรรยากาศช่วงวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ ใครจะมาที่นี่นะคะ ปัก GPS search คำว่า Fern Forest Cafe ชื่อร้านได้เลย ปกติเนี่ยจะเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง แต่ช่วงโควิดเนี่ยจะเปิดเวลา 9 โมงถึง 6 โมงนะ แต่ก่อนคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยเปิดร้านกาแฟนะคะทำคาเฟ่บนดอยด้วยนะทุกคน เขาก็เลยเอาเมล็ดกาแฟจากบนดอยเนี่ยมาทำคาเฟ่ อุ้ยไม่ใช่ มาทำกาแฟด้วย ส่วนที่เขาตกแต่งเป็นสวนป่าเนี่ยก็คือคุณแม่ของเขาเหมือนกันเลย คุณแม่เขาชอบแนวป่ามากๆอ้อ แล้วก็ด้านในนี้ ของสะสมคุณแม่เขาเหมือนกันนะคะ เครื่องลายคำสวยๆแบบนี้เลย อยากมานั่งชิลๆคุยกับเพื่อนได้ feel แบบอยู่ในป่าอยู่ในสวนเล็กๆนะคะ เริ่มต้นแค่ 80 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ที่นี่นะคะเขาเมนูทั้งจานหลักแล้วก็ขนมเลยนะ เมนูเด่นที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือ อันแรกนะคะ บาเกลงาแฮมชีสสูตรจากเชฟเบเกอรี่และขนมปังจากโอเรียนเต็ลนะทุกคน ฟังไม่ผิดนะทุกคน เพราะว่าคุณหนิงนะคะ เขาเรียนจบด้านนี้มาโดยตรงเลย โหทุกคนดูดิ บาเกลร้านนี้ต้องโดนปะ
นี่เลยทุกคน อันนี้คือเมนูที่เขานำมาเสิร์ฟให้ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นบาเกลนะคะ แล้วก็มีเป็นพายมะพร้าว แล้วก็ salt caramel latte แล้วตัวนี้คือ Fly to the Moon นะคะ ชิมตัวนี้กันก่อนเนาะ เพราะรู้ว่าตอนช่วงนี้อากาศมันร้อนๆใครๆก็อยากจะรู้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงถูกปะ เราเห็นเลมอนมีกุหลาบนิดนึง ชาลิ้นจี่ ตัวนี้คือในแนวแบบ ให้ความอินกับสวนมากเวอร์ ก็คือแบบมานั่งกินอย่างเงี้ย แล้วก็สั่งตัวนี้นะคะ ก็คือเข้ากัน ก็คือเป็นแบบ lady ในสวน ส่วนตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น salt caramel latte ปกติเขาจะเอาซอสคาราเมลตัดหวานใช่ปะ แต่อันนี้คือ อยู่ในกาแฟ หอมนะ ที่นี่กาแฟหอมมากทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะเปิดไร่เป็นที่เป็นเมล็ดกาแฟมาก่อนเขาก็เลยรู้ว่าอันไหนดีแต่หอมจริง สิ่งที่เราจะแนะนำนะคะสำหรับตัวเราอะคือเราอยากลองบาเกลของที่นี่เว้ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยในเชียงใหม่อะ ขึ้นชื่อเรื่องบาเกล น้อยมากเราเลยอยากรู้ว่าบาเกลของที่ Fern Forest เนี่ยจะเป็นยังไงคะทุกคน เห็นปะจะมีแบบมีแฮมมีชีสมีไข่ดาวมีเบคอน เขาน่าจะจัดเป็นเมนูตัวนี้เป็น breakfast เนาะ นุ่มมากละมุนลิ้นมากแล้วคือหอมงามาก งาเขาใส่มาจัดเต็มมากทุกคนแต่คือตอนนี้คือไงไส้จะทะลักแล้ว <laughs> เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนแล้วกัน ใครตัดได้ตัดนะแต่นี้ตัดไม่ค่อยเก่ง อันนี้นะคะคือพายมะพร้าวจริงๆแล้วพายมะพร้าวตัวนี้ไม่มีประวัตินะคะทุกคนคือตอนเด็กเนี่ยคุณแม่เจ้าของร้านเนี่ยจะชอบทำพายมะพร้าวให้เขากินเนาะเขาก็เลยแบบรู้สึกว่า ร้านนี้มันต้องมีแล้วล่ะแล้วเราคิดว่าการที่เขานำมาใส่ในเมนูแบบนี้นะ จะต้องเด็ดมากแน่ ดูเนื้อดิ ตอนที่ตัดอะก็คือรู้สึกถึงเนื้อมะพร้าวเลยทุกคนแล้วเนื้อมะพร้าวที่เราเห็นได้ก็คือ เยอะมาก อันนี้อร่อยคือแบบว่าไม่ได้หวานไป แล้วเนื้อมันแบบกลมกล่อมกันอะบางทีเราจะได้กลิ่นเนื้อมะพร้าวแบบแหลมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันเนี้ย นวลละมุนละมุนแล้วเนื้อมะพร้าวที่เขาเลือกมาก็นุ่มมากๆทุกคนอันนี้อร่อยจริงต้องสั่ง แล้วก็สั่งกับชาสักตัวหนึ่งนะ ดีเลย อันนี้อร่อยจริง ชอบอะ
ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็อาจจะต้องมีแบบการย้ายมาอย่างนี้บ้างเนาะซึ่งอยากจะบอกว่าข้างในนะคะก็คือเปิดแอร์แล้วก็เป็น mood and tone แบบชิลๆสบายๆ เหมือนกันเลย คืออยากจะบอกสิ่งที่ประทับใจของที่นี่มากๆเลยทุกคนก็คือพนักงาน ทุกคนต่างๆให้ความช่วยเหลือแบบดีมากๆเวลาที่เราจะย้ายของอะไรเงี้ยเขาก็เขามาคอยช่วยพนักงานที่น่ารักนะคะก็คือแนะนำอยากให้มานะคะทุกคน แถมแบบ เฮ้ยแต่เค้กพายมะพร้าวเขาอร่อยจริงนะ
รสอยู่ อร่อย เนี่ยเนื้อมะพร้าวเขานิ่มๆอ่ะ ปึ้มซูม โอเค <laughs>
ตอนนี้ก็กินอะไรอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูแบบว่าที่ถ่ายรูปต่างๆกันเนาะว่ามีที่ไหนอะไรประมาณไหนบ้างเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบที่นี่ก็น่าจะมีมุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันแล้วเป็นแนวแบบธรรมชาตินิดนึง
ค่ะแล้ววันนี้ก็ทั้งหมดของร้าน Fern Forest นะคะ ก็จะมีความแบบชิลๆมีความแบบนั่งอยู่ในสวนเมืองนอกอะไรอย่างนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่อง LetmesayHi ด้วยนะคะรายละเอียดร้านหรือว่าทุกอย่างเกี่ยวกับร้านเนี่ยเราจะใส่ไว้ใต้คลิปเนาะยังไงก็ตามไปอ่านดูนะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย